ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
เหรียญหล่อหลวงปู่ชู หลังยันต์นูน พิมพ์หลวงพ่อโตเนื้อสำริด วัดนาคปก กรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อหลวงพ่อโตของหลวงปู่ชู เป็นพระหล่อยุคต้นของหลวงปู่ชู ว่ากันว่าหลวงพ่อไปวัดกำแพง และหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง รวมพิธีพุทธาภิเษกด้วย กรรมวิธีการสร้างเหรียญหล่อหลวงปู่ชู พิมพ์หลวงพ่อโตนั้น เป็นแบบหล่อโบราณ การหล่อเหรียญจะมีลักษณะของการใช้แม่พิมพ์แบบประกบหน้าประกบหลัง กรอบพิมพ์เป็นรูปกลีบบัว ด้านหน้าเป็นพระพุทธประทับนั่งปางมารวิชัย ด้านหลังเป็นยันนูน ทางด้านพุทธคุณนั้น พระเครื่องหลวงปู่ชูวัดนาคปก ลือชื่อทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด และโชคลาภ หลวงปู่ชู ฉันทสโร อดีตเจ้าวาดวัดนาคปก เดิมท่านเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2401 บิดาชื่อ คง มารดาไม่ทราบนาม บิดามีอาชีพค้าขาย มาตั้งรกรากที่กรุงเทพมหานคร ในปีพุทธศักราช 2412 ได้บรรพชาอุปสมบท ณ พัทธสีมา วัดทองนพคุณ ซึ่งเป็นสำนักสอนกรรมฐานที่มีชื่อเสียงมากในสมัยนั้น หลวงปู่ชูท่านมุ่งศึกษาด้านพุทธาคม และไสยเวทแต่ละแขนงจนเชี่ยวชาญ ตลอดระยะเวลาที่ท่านเป็นเจ้าวาดวัดนาคปกนั้น ท่านได้บูรณะซ่อมแซม เสนาสนะ กุฏิ วิหาร ให้เจริญรุ่งเรือง สมกับหน้าที่สมภาร ไม่ว่าใครจะเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านก็รักษาจนหายขาดทุกรายไป หลวงพ่อชูท่านได้สร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ไว้องค์หนึ่ง ประชาชนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์ และได้สร้างพระเครื่องรูปหลวงพ่อโตเพื่อแจกจ่ายให้แก่ลูกศิษย์และชาวบ้าน ส่วนที่เหลือท่านได้บรรจุไว้ในองค์หลวงพ่อโต หลวงปู่ชูท่านเก่งมาก ขนาดเจ้าคุณเฒ่า หรือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ยังยอมรับในวัดปฏิบัติและเรื่องพุทธาคม หลวงปู่ชูวัดนาคปก ท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันพุธแรม5ค่ำเดือนยี่ปีจอ ตรงกับปีพุทธศักราช 2477 สิริอายุได้ 76 ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่